สวัสดีครับในคลิปนี้ผมจะมารีวิวไขควงคลัตช์ไร้สายหรือว่าสว่านไร้สาย masaru นะครับผมชื่อรุ่น scdi หนึ่งศูนย์ห้า นะครับผมกล่องสีแดงปริ๊ดเลยนะครับผมข้างในกล่องนะครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมคู่มือการใช้งานเป็นภาษาไทยแล้วก็ คิว อาร์ Code รับประกันสินค้านะครับผมแบตเตอรี่นะครับผมเขาให้มาสองลูกนะครับผมเป็นแบตเตอรี่ยี่สิบโวลต์นะครับผมตอนนี้จะเช็คไฟสถานะอยู่ด้านไหนด้านหน้านะครับผมตรงนี้นะครับเวลาเรากดนะครับผมไฟอ่อนจะเป็นสีแดงแล้วก็มีสีส้มสีเขียวนะครับผมแท่นชาร์จให้มาตัวใหญ่นะครับผมมีไฟบอกเหมือนกันนะครับไฟอ่อนจะเป็นสีแดงไฟเต็มจะเป็นสีเขียวเหมือนเดิมวิธีการใส่แบตก็อย่างนี้นะครับ เข้าแล้วนะครับผมเสียบชาร์จเลยสะดวกสบายถอดง่ายใช้ง่ายน้ำหนักเบานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวสว่านกันบ้างหรือว่าไขควงกันบ้างนะครับผม นี่นะครับผมตัวสว่านสีสัน brushless นะครับผมมอเตอร์ brushless ทุกตัวเลยนะครับผมของ masaru นะครับผมด้ามจับก็ทำเป็นยางเหมือนเดิมเวลาจับกระชับมือนะครับผมปรับซ้ายปรับขวาตรงเนี้ยแล้วก็มีโหมดกลางด้วยนะครับผมเวลาเราปรับตัวสวิตช์ตัวนี้ไปตรงกลางนะครับผมมันจะล็อกนะครับผมมันจะแข็งนะครับกันลืมนะครับเผื่อเราลืมไม่ได้ถอดแบตนะครับมันจะไม่ทำงานเราใส่แบตเตอรี่ดูครับ จึ๊บนี่กดดู เสียงนุ่มนวลปรับ speed speed หนึ่งครับ ต่อไป speed สอง เนี่ย สามารถถอดหัวได้นะครับจึ๊บนี่ถอดหัวได้ถอดออกถอดเข้าวิธีใส่ก็ดึงตัวแดงแล้วสุบเข้าไป ตบเข้าไปนิดนึงเข้าแล้วนะครับผมเราจะถอดออกถอดเข้าก็ทำแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสามระบบกันนะครับผมตอนนี้หมุนไปที่รูปน็อตนะครับผมรูปน็อตเอาไว้ยิงน็อตคลายน็อตนะครับผมแล้วก็ตรงกลางเป็นรูปดอกสว่านเอาไว้เจาะเหล็กเจาะไม้นะครับผมแล้วก็รูปค้อนตัวนี้เอาไว้เจาะปูนมีแรงกระแทกตัวนี้สามารถปรับหน้า torque ได้ถึงเบอร์ยี่สิบเลยนะครับผมแล้วก็มอเตอร์ตัวนี้นะ สองพัน รอบ อาร์ พี เอ็ม นะครับผมแปดสิบห้านิวตันเมตรเดี๋ยวเราไปทดลองงานเจาะปูนกันก่อนเลยครับ งานแรกของผมก็คือเป็นงานอิฐบล็อกแล้วก็อิฐมอญเบานะครับผมเราจะทดลองกับสว่าน masaru หรือไขควง masaru นะครับผมปรับไปโหมดแรกก็คือโหมดค้อนเป็นรูปค้อนนะครับผมแล้วก็ปรับไปที่เกียร์สองปรับหัว torque มาสักเบอร์สิบสองก็พอนะครับผมสิบสอง สิบสี่ประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าอิฐบล็อกมันก็ไม่ได้ใช้แรงเยอะเท่าไหร่ ถือว่าเข้าง่ายนะครับผมกับไขควงหรือว่าสว่านเล็กเท่านี้ก็สะดวกสบายกับงานติดผนังนะครับผมงานติดตั้งอุปกรณ์ผนังต่างๆนะครับผมแรงบิดเท่านี้นะครับผมต่อไปเดี๋ยวเรามาลองอิฐมอญเบากันบ้างนะครับผมอิฐมอญเบาก็ใช้ก่อสร้างเยอะเลยนะช่วงนี้ อิฐมอญเบายิ่งเข้านิ่มนะครับผมตัวนี้ ง่ายดายเลยทีเดียวนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวจะหาฟุกมาใส่นะครับ สมมุติว่าเราจะติดตั้งสิ่งของต่างๆนะครับผมใส่จักประมาณ สองตัวละกันนะครับผม ทดลองคร่าวๆให้ดูก่อนนะครับ แน่ต่อไปให้เราถอดหัวออก แล้วก็หาดอกไขควงแสกมาใส่นะครับมันก็จะมีแม่เหล็กดูดตรงกลาง แล้วก็หาดอกตะปูเกลียวมาขันต่อนะครับผมสมมุติว่าเรามีสว่านตัวเดียว นี่ทำงานต่อได้เลยนะครับผมทั้งเจาะทั้งขันนะในสว่านตัวเดียวนะครับผมจากนั้นเจาะต่อก็สูบเข้าไปเหมือนเดิม เจาะรูต่อต่างๆได้เลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะคร่าวๆนะครับผมสว่านตัวเดียวสามารถถอดหัวเข้าออกได้นะครับผมเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะไปหาพวกอิฐตัวใหญ่ๆมาลองกับดอกสว่านตัวที่มันใหญ่กว่านี้นะครับ ประมาณนี้นะครับอิฐตัวหนอนนะครับตัวนี้ อันนี้มีความแข็งเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวเราจะหาดอกสว่านที่ใหญ่กว่านี้นะครับผมคลายตัวเก่าออกนะเดี๋ยวผมจะใส่ดอกสว่านใหญ่ที่สุดเลยนะครับผม ดอกสว่านตัวนี้ก็ สามารถเจาะปูนเจาะเหล็กได้เจาะไม้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับว่ามันเท่าไหร่ ดอกสว่านตัวนี้นะครับ แปดจุดห้า มิลเลยนะครับผม แปดจุดห้า มิลคือใหญ่สุดนะครับสามารถจับดอก แปดจุดห้า มิลเดี๋ยวเรามาลองเจาะกับอิฐตัวนี้ดูนะครับผมปรับแรงทอสสูงสุดเลยนะครับผมเบอร์ยี่สิบเลยนะครับผม อ่าหมดค้อนเหมือนเดิมมาทดลองกัน จะเข้าดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับดอกสว่านด้วยนะครับดอกสว่านตัวนี้มันก็ไม่ได้ราคาแพงเท่าไหร่นะครับ ถุงหนึ่งได้มา ห้าหกเบอร์นี่ร้อยยี่สิบบาทเองนะครับ สั่นๆผมจับดอกไม่แน่นนะครับ มันก็จะหลุดเดี๋ยวเดี๋ยวทำการจับดอกใหม่นะครับอันนี้ทำให้ดูกันสดๆเลยนะครับ <laughs> ไม่ตัดต่อเลยนะครับผม เดี๋ยวเริ่มเจาะใหม่กันนะครับเมื่อกี้เจาะไม่แน่นเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็เข้าไปแล้วประมาณเท่านี้นะครับผม เกือบหนึ่งนิ้วนะครับประมาณหนึ่งนิ้วสมมติว่าเราจะทำการใส่ฟุก ใส่ฟุกลงกับพื้นประมาณสักสองนิ้วนะครับ ใส่ฟุกติดตั้งพวกแผ่นเพจต่างๆนะครับผม ประมาณนี้ก็น่าจะถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมอืม วัดดูครับประมาณสองนิ้วหรือยังนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับผมก็น่าจะประมาณสองนิ้วแล้วนะครับผมใส่ฟุกประมาณสองนิ้วฟุกเบอร์สิบสองนะครับผมเจาะคร่าวๆสามารถเจาะเข้าไปอีกได้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปทดลองงานต่อไปกันเลยนะครับโหมดต่อไปนะครับผมของสว่านตัวนี้นะครับ งานต่อไปนะผมเป็นการเจาะไม้กันบ้างนะครับผมผมจะใช้เป็นดอกหัวไขควงแสกของมาสรุนะครับผมแล้วก็ตะปูเกลียวสีดำตัวนี้นะครับผมไม้ตัวนี้ก็แข็งเลยทีเดียวนะครับผมอันดับแรกเราจะปรับไปที่รูปน็อตไขควงแสกนะครับผมจากนั้นนะผมเราจะใช้เป็นน็อตตะปูเกลียวสีดำทำการเจาะดูนะผมว่ามันจะเข้านิ่มนวลหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยครับ นี่ถือว่าเข้าง่ายทีเดียวนะครับผม ผมก็จะใช้มือประคองนิดนึงนะครับผมเพราะว่าดอกมันจะกดแกว่ง นี่โอเคนะผมเดี๋ยวลองอีกตัวหนึ่งนะครับผม โอเคตอนขันเข้าก็ถือว่าโอเคเดี๋ยวขันออกกันดูครับปรับไปที่ขันออกเดี๋ยวเราจะลองคลายออกนะครับ โอเคครับผมถือว่าทำงานนิ่มนวลนะครับผมดอกตัวนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้เหมือนกันนะครับผมของมาสรุเดี๋ยวเราไปทดลองงานต่อไปกันเลยนะครับ ต่อไปเรามาเจาะไม้กันบ้างนะครับผมใช้เป็นดอกสว่านตัวเดิมเดี๋ยวลองมาเจาะดู นี่ก็ถือว่าเข้าง่ายเหมือนเดิมนะครับผม สว่านตัวนี้ครับงานไม้ก็ง่ายๆอยู่แล้วนะครับผม แรงบิดก็ประมาณเบอร์ยี่สิบนะครับผมดอกตรงสวยนะครับนี่นะครับปรับโหมดตรงกลางตรงนี้นะครับรูปดอกสว่านนะครับเวลาเราเจาะไม้นะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปลองงานต่อไปเลยครับ ต่อไปงานเหล็กนะครับผมผมจะใช้เป็นดอกสว่านในถุงนี้นะครับผมเป็นอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้นะครับผมเป็นดอกสว่านรุ่นเหลี่ยมสูบเข้าไปดูดแล้วนะครับผมแล้วก็ปรับตรงกลางนะครับผมเป็นรูปดอกสว่านเหมือนกันนะครับผมปรับไปที่เกียร์สองหรือว่า speed สองนะครับผมลองกดดูนะครับ ก็ถือว่าตรงนะครับผมใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวทำการเจาะดูเหล็กต้นเสานะครับผมเจาะมือเดียวก่อนนะครับ เจาะมือเดียวรู้สึกว่าจะสั่นนะครับผม ก็เข้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าสั่นนิดนึงนะครับผม ต่อไปนะผมเดี๋ยวเรามายิงน็อตกันบ้างนะครับผมกับลูกบล็อกเบอร์แปดที่เขาแถมมาให้นะครับผมน็อตตัวนี้นะครับผมก็จะมีปลายสว่านอยู่ในตัวนะครับผมแล้วก็จะมาทดลองเจาะกับเหล็กกระวาไนตัวนี้เหล็กต้นเสากันนะครับผมเดี๋ยวทำการจับให้มั่นคงเรามาลองกันนะครับว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับ ถือว่าเข้านิ่มนวลนะผมเดี๋ยวลองอีกตัวหนึ่งนะผมเอาบริเวณข้างกันแล้วกันเนาะ เหล็กมันจะลื่นๆหน่อยนะครับผม โอเคถือว่าใช้ได้ดีเดี๋ยวปรับออกนะครับ นี่โอเคนะผมทดลองคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีเจาะปูนเจาะเหล็กเจาะไม้นะครับผมต่อไปเดี๋ยวเราไปดูเรื่องน้ำหนักกันบ้างนะครับผม
น้ำหนักเครื่องเปล่า ศูนย์จุดเจ็ดสอง กิโลกรัม เครื่องพร้อมแบต หนึ่งจุดศูนย์หก กิโลกรัม และต่อหัวจับดอก หนึ่งจุดสองสอง กิโลกรัม
มาสรุปท้ายคลิปกันบ้างนะครับผมหลังจากที่ผมใช้งานตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงตอนนี้นะครับผมแบตเหลือขีดเดียวขีดแดงนะครับผมกดไม่ติดแล้วนะครับผมก็คือแบตหมดแล้วนะครับเดี๋ยวทำการถอดออกนะครับเผื่อมันตัดนะครับ แล้วเสียบเข้าไปใหม่ ก็ไม่ติดเหมือนเดิมนะครับแสดงว่าแบตสีแดงก็คือหมดเกลี้ยงเลยต้องทำการเปลี่ยนออกนะครับผมใช้เป็นแบตอีกลูกหนึ่งนะครับเพราะว่าผมสั่งซื้อรุ่นสองแบตนี่ติดแล้วนะครับผมลูกที่สองก็ไฟเต็มเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าลูกนี้ยังไม่ได้ใช้งานนะครับผมแล้วก็จะมีไฟส่องสว่างด้วยนะครับผมอยู่บริเวณเดิมตรงนี้นะครับผมอีกอย่างหนึ่งก็จะมีตัวหิ้วด้วยนะครับผมเอาไว้หิ้วตามผนังหลังจากที่เราใช้งานเสร็จก็ไปหิ้วเรียงกันสวยๆนะครับผมก็จะประมาณนี้นะผมรีวิวคร่าวๆการใช้งานนะครับผมแล้วก็จะมีอุปกรณ์ของแถมของเขานะครับผมพวกดอกสว่านนะครับผมลูกบล็อกต่างๆประมาณนี้นะครับผมส่วนในกล่องนี้นี่ผมสั่งซื้อต่างหากนะครับผมเป็นดอกสว่านของ masaru นะครับผมชุดนี้นะครับผมทั้งหมดที่ผมสั่งซื้อมาก็ไม่เกิน หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผมส่วนใครที่สนใจจะสั่งซื้อร้านเดียวกันกับผมผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ที่หรือว่าลิงก์ร้านค้าไว้ที่คำอธิบายเพิ่มเติมแล้วก็คอมเมนต์นะครับผมสามารถกดเข้าไปดูตรงคอมเมนต์ก็ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ มิสเตอร์ เอ็ม ชาแนล ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ